ตอนที่337จูบแรกเป็นของรักแรก เด็กโง่ผ้าห่มคลุมจมูกเช่นนั้นไม่รู้สึกอึดอัดหรือไรเจียงโม่หานช่วยดึงผ้าห่มลงให้นางหลังจากเห็นใบหน้าสีแดงก่ำของนางแล้วเขาก็เอนตัวเข้าหาในระหว่างที่เด็กสาวมีแววตาประหม่าและตั้งตาคอยเขาก็เอามือไปแปะหน้าผากของนางยังดีอยู่ยังไม่มีไข้ หลินเว่ยเว่ยผิดหวังเล็กน้อยที่แท้ก็เข้ามาวัดไข้ไม่ได้มาจูบนาง ขณะยกถ้วยน้ำแกงออกไปมุมปากของเจียงโม่หานก็อดไม่ได้ที่จะยกยิ้มเด็กน้อยคนนี้ท่าทางเมื่อครู่ช่างน่ารักมากเหลือเกินที่แท้การหยอกล้อหรือท่าทางดูเจนจัดของนางในเวลาปกติก็คือการเสแสร้งขึ้นมาทั้งสิ้นแค่จุมพิตเดียวก็ทำให้นางเผยความจริงออกมาหมดแล้วช่างน่ารักเกินไปแล้ว หลินเว่ยเว่ยดีดดิ้นสองเท้าไปมาอยู่ใต้ผ้าห่มไอหยาบัณฑิตน้อยจูบนางแล้วจูบแรกของนางตกเป็นของรักแรกนี่เป็นเรื่องดียิ่งนักแต่น่าเสียดายที่จูบเมื่อครู่เกิดขึ้นชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นเหตุใดนางถึงนิ่งไปได้น่าจะจูบกลับหน่อยสิทำให้เป็นจูบแบบชาวตะวันตกเฮ้อน่าเสียดายจริงๆพลาดโอกาสดีขนาดนี้ไปเสียได้ เจียงโม่หานออกไปไม่นานนักก็กลับเข้ามาอีกครั้งเขาเห็นขาน้อยๆของนางดิ้นอย่างไม่อยู่สุขบนเตียงจึงรีบเข้าไปจับแล้วยัดมันใส่ใต้ผ้าห่มดังเดิมหลังจัดผ้าห่มให้นางเรียบร้อยแล้วเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าอย่าขยับมั่วซั่วระวังจะโดนแผล ทันใดนั้นดวงตาอันเปล่งประกายของหลินเว่ยเว่ยก็จับจ้องไปที่ริมฝีปากสีอมชมพูของบัณฑิตน้อยริมฝีปากของบัณฑิตน้อยสวยจังสีก็ดูเหมือนถูกทาด้วยชาติปากเป็นกระจับหน้าดึงดูดอย่างยิ่ง มองอะไรหลับตาแล้วนอนพักผ่อนได้แล้วเจียงโม่หานโดนเด็กน้อยที่ไม่รู้จักยางอายคนนี้จับจ้องจนใบหูร้อนเผาขึ้นมาเล็กน้อยเขาจึงรีบหยิบตำราขึ้นมาก้มหน้าก้มตาอ่านทันที หลินเว่ยเว่ยขยับตัวแล้วใช้มือข้างที่ไม่ได้เป็นอะไรตบเตียงข้างล่างหนาวมานั่งบนเตียงสิถ้าเจ้าล้มป่วยขึ้นมาจะป้อนข้าวข้าได้อย่างไร เจียงโม่หานย้ายเตาไฟมาที่ข้างขาของตนแทนหลังเติมถ่านลงไปสองก้อนแล้วก็เหลือบมองนางไม่ข้าไม่หนาวขอบใจ เมื่อไม่ประสบความสำเร็จหลินเว่ยเว่ยก็ไม่ได้ผิดหวังแต่อย่างใดบัณฑิตน้อยอ่านตำราให้ข้าฟังหน่อยข้าอยากฟังคัมภีร์ซือจริงหนึ่งเนื่องจากผู้คนในเวลานั้นมีวิธีการแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาและอบอุ่นเหตุใดสังคมยิ่งพัฒนาการเวลายิ่งผันเปลี่ยนคนถึงได้สวมหน้ากากเข้าหากันมากกว่าเดิม เจียงโม่หานไม่ได้ตอบกลับเพราะตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไร หลินเว่ยเว่ยพูดต่อข้าจะท่องกวีบทหนึ่งให้เจ้าฟังก็แล้วกัน เรื่องราวนับพันหมื่น ตัวข้ารักอยู่สามสิ่ง อาทิตย์จันทราและตัวเจ้า อาทิตย์คือรุ่งอรุณจันทราคืออัสดง ส่วนเจ้าคือนิรันดร์ เจียงโม่หานเงยหน้ามองนางคัมภีร์ซือจริงมีกวีบทนี้อยู่ด้วยหรือเหตุใดเขาถึงไม่รู้เลย หลินเว่ยเว่ยเห็นเขาไม่พูดอะไร นางจึงเริ่มพูดจาเหลวไหลอีกครั้งบัณฑิตน้อยเจ้ารู้หรือไม่ว่าในสมัยโบราณในยุคที่มีการสืบทอดผ่านสายมารดาเวลาที่ผู้หญิงชอบผู้ชายคนไหนก็จะสามารถทุบผู้ชายจนสลบแล้วลากกลับบ้านได้คิคิคิบัณฑิตน้อยถ้าเจ้าอยู่ในยุคสมัยนะนอเจ้าจะต้องเอากระทะเหล็กมาป้องกันศีรษะไว้ไม่สิสังคมในสมัยดึกดำบรรพ์ยังไม่มีกระทะเหล็กเอาเป็นว่าเจ้าห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดประเดี๋ยวจะทำให้พวกผู้หญิงก่อสงครามกัน เจียงโม่หานไม่รู้จะตอบโต้อย่างไรต่อถ้อยคำเหล่านี้ดีในสมองของเด็กน้อยมีความคิดเหลวไหลอะไรบรรจุไว้กันแน่ช่างจินตนาการได้ไร้ขอบเขตสิ้นดี แต่เจ้าวางใจได้สิทธิการได้ครอบครองเจ้าต้องตกเป็นของข้าอยู่แล้วข้าแรงเยอะถ้าผู้หญิงเหล่านั้นกล้าแต่ต้องเจ้าพวกนางจะต้องโดนข้าทุบจนกระเด็นแน่นอนในยุคของงอการสืบทอดผ่านสายมารดาผู้หญิงสามารถแต่งงานกับผู้ชายหลายคนได้แต่เจ้าวางใจเถิดข้ามีเจ้าคนเดียวก็พอแล้ว ความงดงามของบัณฑิตน้อยสามารถยกระดับความรู้สึกด้านสุนทรียภาพของนางให้สูงขึ้นไปอีก แล้วคนอื่นจะเข้าตานางได้อย่างไร เจียงโม่หานเงยหน้ามองอีกฝ่ายสตรีคนเดียวแต่งกับบุรุษหลายคนได้หรือเจ้าช่างกล้าคิดแม้แต่นักประพันธ์นิทานแนวแปลกประหลาดยังไม่มีความคิดบ้าบอเหมือนเจ้าเลย หลินเว่ยเว่ยหันมามองความสมบูรณ์แบบของบัณฑิตหนุ่มแล้วพูดต่อเจ้าดูสิเพื่อเจ้าแล้วข้ายอมทิ้งผืนป่าทั้งผืนเลยนะเสียสละมากเลยใช่หรือไม่ต่อไปเจ้าจะต้องดีกับข้าให้มากดีกับข้าคนเดียวเท่านั้นอนาคตไม่ว่าจะได้เป็นขุนนางแล้วหรือร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็ห้ามพาหญิงอื่นกลับมาหากโดนคนอื่นยัดเยียดให้ก็ห้ามรับเด็ดขาดเข้าใจหรือไม่ เจียงโม่หานคิดในใจว่าเด็กน้อยคนนี้แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าข้องใช้ได้เลยเป้าหมายที่พูดเรื่องเหล่านี้ออกมาก็ไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่าเรือนหลังของเขาจะมีนางได้แค่คนเดียวหรอกหรือเขาเคยแสดงท่าทางว่าอยากมีอนุตั้งแต่เมื่อใดตีตนไปก่อนไข้หน้าสิ หลินเว่ยเว่ยยังพูดต่อตัวข้าเป็นคนรักความสะอาดและบริสุทธิ์ด้านความรักผู้ชายที่คนอื่นใช้แล้วย่อมสกปรกข้าจะโยนมันออกไปไม่รับไว้เด็ดขาด เจียงโม่หานวางตำราลงพลางหันไปจ้องหน้านางไม่รับหมายความว่าอย่างไร ข้าแค่ลองยกตัวอย่างนะแค่ยกตัวอย่างเจ้าอย่าคิดเป็นจริงเป็นจังเด็ดขาดยกตัวอย่างเช่นพอเจ้าแต่งงานกับข้าแล้วก็ไปหลงรักหญิงงามนางหนึ่งเข้านางคนนั้นทั้งอ่อนโยนถ่อมตนชำนาญในศาสตร์แขนงต่างๆเสมือนบัวพันกลีบที่คอยเป็นหงซิ่วเทียนเซียงให้เจ้าได้เจ้าจึงหวั่นไหวและอยากรับนางเป็นอนุ แต่ข้าไม่มีทางเห็นด้วยอยากรับอนุน่าได้แต่เจ้าต้องหย่ากับข้าก่อนถ้าใจไม่อยู่แล้วฝืนไปจะได้อะไรขึ้นมา ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็รู้สึกปวดใจขึ้นมาเฮ้อถึงปากจะพูดง่ายแต่อีกฝ่ายคือบัณฑิตน้อย โอ๊ยทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็ต้องเอามือกุมหน้าผากที่เจ็บแสบขึ้นมาพร้อมหันไปมองบัณฑิตหนุ่มด้วยความโมโหทำอะไรไม่เห็นว่านางกำลังบาดเจ็บอยู่หรือเหตุใดยังกล้าใช้กำลังกับนาง อาวุธในมือของเจียงโม่หานคือตำราเจ้ายังกล้าน้อยใจอีกหรือในใจของเจ้าเห็นข้าเป็นคนโลเลได้ของใหม่ลืมของเก่าไม่น่าเชื่อถือหรืออย่างไรเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องที่เจ้าสมมุติขึ้นมาเองถ้าที่เจ้าพูดถึงไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ในชาติก่อนเขาไม่เคยเจอสตรีแบบไหนบ้างเล่าสุดท้ายก็ควบคุมตนเองได้มาโดยตลอดไม่หลงมัวเมาไปกับความงามถูกหรือไม่ในชาตินี้ที่เรือนมีสิงโตเหิงสองอยู่แล้วเหตุใดเขาจะเพิ่มปัญหาในเรือนหลังของตนหากเรือนหลังไม่สงบย่อมเป็นต้นตอแห่งความโกลาหลทั่วทั้งเรือน แต่เจ้าสมบูรณ์แบบเกินไปรอให้เจ้าไปที่เมืองหลวงแล้วจะต้องมีผู้หญิงมาชอบพอไม่น้อยพวกบิดาที่มีอำนาจของพวกนางก็จะให้บุตรสาวแต่งกับคนที่สามารถก้าวหน้าในราชสำนักได้อีกหลายปีและพวกนางอ่อนโยนกว่าข้ามีความสามารถมากกว่าข้ามีหนทางช่วยเหลือเจ้าด้านการงานมากกว่าข้า หลังได้ฟังถ้อยคำของเขาแล้วหลินเว่ยเว่ยก็รู้สึกดีใจมากทว่าบางครั้งแม้จะไม่ใช่ความตั้งใจของเขาแต่คนรอบข้างและเรื่องราวต่างๆจะผลักดันเขาไปข้างหน้าเสมอ ทันใดนั้นมือของเจียงโม่หานก็ค่อยๆยื่นไปที่คอของนางเฮ้คงจะไม่ได้โมโหจนอยากบีบคอนางให้ตายหรอกนะ เขาดึงจี้หยกขาวมันแพะออกมาจากคอเสื้อของนาง จากนั้นก็เอามาจิ้มที่จมูกของนางวางใจได้ถ้าข้าไม่เต็มใจใครก็บังคับไม่ได้ หลินเว่ยเว่ยจับจี้หยกแสนแอ่นนั้นไว้หรือเจ้าสิ่งนี้จะซุกซ่อนฐานะแสนลึกลับของเขาเอาไว้ฐานะที่แท้จริงของบัณฑิตน้อยคงไม่ใช่องค์ชายหรอกกระมังทันใดนั้นสมองเท่าเมล็ดแตงของนางก็มีภาพความโกลาหลของการต่อสู้แย่งชิงบัลลังก์ในวังหลวงปรากฏขึ้นมาสวรรค์ คนตรงไปตรงมาอย่างนางไม่มีทางรอดชีวิตอยู่ในวังได้เกินตอนที่3ของนิยายเป็นแน่ นางคงไม่ได้ถูกสังหารด้วยกลอุบายแห่งวังหลังใช่หรือเปล่า เจียงโม่หานยัดจี้หยกกลับเข้าในคอเสื้อของนางอีกรอบเลิกคิดเพ้อเจ้อได้แล้วจำไว้ว่าเจ้าเป็นภรรยาของข้าเจียงโม่หานเจ้าคนเดียวตลอดชั่วชีวิตนี้ไม่ว่าใครก็มาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทั้งสิ้น